สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ Thor Love and Thunder กันดีกว่านะครับผมเรื่องราวนี้เนี่ยตอนนี้เองก็เรียกได้ว่ามีกระแสด้านลบออกมามากมายเลยนะครับคะแนนเนี่ยก็ดิ่งเอาดิ่งเอาเลย แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ยังชอบหนังเรื่องนี้มากๆนะเพราะผมมองมันว่าเป็นหนังตลกนะครับผมไม่ได้มองมันว่าเป็นหนังฮีโร่บู๊อะไรสักเท่าไหร่เลยนะคือถ้าเรามองเป็นหนังฮีโร่บู๊เนี่ยเราจะผิดหวังก็ได้นะครับแต่เอาจริงแล้วอ่ะหนังเรื่องนี้เขาก็มีการถ่ายฉากต่อสู้เอาไว้เยอะนะแต่สุดท้ายอ่ะตัดออกไปเยอะนะครับผมแล้วพอมันตัดออกไปเยอะเนี่ยมันทำให้หนังอ่ะดูรีบมากถูกไหมคราวนี้เองเนี่ยก็มีคนตั้งคำถามมาว่าโอ้โหเราตั้งชื่อวายไลน์ว่า Gorr the God Butcher กอผู้แบบชำแหละเทพเจ้ากอผู้สังหารเทพเจ้าเนี่ยทำไมเราถึงไม่ค่อยได้เห็นซีนกอสู้สักเท่าไหร่เลยถูกปะแล้วก็ซีนที่แบบเห็นมาเนี่ยก็คือเห็นเป็นแบบศพเทพเจ้าอย่างเร็วๆเลยอ่ะก็เป็นซีนจาก comic บ้างมาซีนจากนู่นจากนี่บ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็จะแบบเห็นแบบผ่านๆเร็วๆมากๆอ่ะคือโดยรวมเราไม่ได้เห็นความยิ่งใหญ่หรือไม่ได้เห็นความโหดของกอเลย จริง ๆ แล้วเนี่ยพวกเขาอ่ะได้ถ่ายทำฉากพวกนี้เอาไว้แล้วนะครับแต่ตัดออกไปในวันนี้เองก็เลยจะหยิบยกเรื่องราวของฉากที่ถูกตัดออกไปเนี่ยเอามาพูดกันว่ามันมีฉากไหนบ้างนะครับผมที่เป็นฉากการไปไล่ล่าฆ่าเทพเจ้ายังไง หรือว่ามันเกิดขึ้นแบบไหน แล้วก็ทำไมถึงตัดออกนะครับเริ่มกันที่ฉากการไล่ล่าเทพเจ้าเลย จากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยได้มีการถ่ายทำฉากกอเนี่ยไล่ล่าฆ่าเทพเจ้าเพิ่มไปอีก 3 คนนะครับแล้วก็เป็นฉากเหมือนตอนไปฆ่าเลยอ่ะคือในหนังอ่ะเราไม่ได้เห็นฉากตอนกอไปฆ่าถูกปะตรงนี้เองอ่ะมันถูกตัดออกไปแล้ว 3 ฉากนั้นประกอบไปด้วย 1 เลยตัวของ E3 นะครับผมหากใครจำได้ก็คือคนที่สร้างถุงมือให้กับธานอสนั่นแหละจากนั้นเองนะครับผมอีกตัวละครหนึ่งก็คือแกรนด์มาสเตอร์นะครับเราก็เคยเห็นเขาไปแล้วใน Thor Ragnarok นะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งเลยเนี่ยไม่ทราบว่าเป็นตัวละครอะไร แต่ทราบว่าจะถูกรับบทโดยตัวของลีน่าเฮดดี้หรือว่าผู้ที่รับบทเป็นเซอร์ซีใน Game of Thrones แต่สุดท้ายเนี่ยก็ได้มีปัญหากันนะครับผมเรื่องแบบฟ้องร้องอะไรต่างๆกับตัวของลีน่าเนี่ยแหละเลยอาจจะเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมไอฉากพวกนั้นเนี่ยถึงถูกตัดออกไปหมดเลยนะครับนอกจากนี้เองเนี่ยในบทสัมภาษณ์อื่นๆเนี่ยนะครับก็ยังมีการบอกอีกว่าโอ้โหหนังเนี่ยถ่ายเอาไว้เยอะมากเลยนะแต่เราอ่ะไม่สามารถทำหนังที่ยาว 4 ชั่วโมงได้ ก็เลยต้องมีการตัดอะไรออกไปมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตลกตลกหรือว่าสิ่งที่มันดูโหดดูแบบสยดสยองเกินกว่าจะรับไหวอ่ะมันถูกตัดทิ้งออกไปหลายจุดมากๆเลย ก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมหนังเรื่องนี้เนี่ยถึงรวบรัดมากๆ นอกจากนี้เองนะครับในเครดิตของหนังเนี่ยก็ยังมีการเครดิตตัวของเทพอาร์ทิมิสมาอีกด้วยอาร์ทิมิสเองเนี่ยก็เป็นลูกสาวของซุสนะครับแต่กลายเป็นว่าในหนังเนี่ยเราไม่ได้เห็นเลยนะครับผมหรือว่าในฉากที่แบบอยู่ในสภาเทพเนี่ยอาจจะเห็นแวบหนึ่งจนเรารู้สึกว่าแบบเราไม่ได้เห็นตัวละครตรงนั้นเลยอ่ะมันก็เลยมีคนเนี่ยตั้งคำถามมาอีกว่าจริงๆแล้วเนี่ยฉากของอาร์ทิมิสอาจจะถูกสร้างออกมาแล้วหรือเปล่านะครับแต่ก็ถูกตัดออกไป อาจจะเป็นกอเนี่ยปะทะกับอาร์ทิมิสเพราะว่าตัวของซุสเองอ่ะก็ได้รู้ถึงการจัดการฆ่าเทพของกอถูกป่ะซุสได้บอกไว้ว่าโอ้กอเนี่ยฆ่าแต่เทพชั้นต่ำเทพเลเวลต่ำๆออกไปซึ่งอาร์ทิมิสเองถ้าเทียบกับซุสมันก็คงจะเป็นเทพเลเวลต่ำกว่าแล้วมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้ซุสรู้ถึงการมีอยู่ของกอก็ได้แต่สุดท้ายเนี่ยเราก็ไม่ได้เห็นตัวของอาร์ทิมิสแล้วก็จะบอกว่าอุ๊ยอาจจะแค่เครดิตมาเฉยๆก็คงไม่ใช่เพราะว่าเทพในห้องทั้งหมดเนี่ยยังเครดิตกันมาไม่ครบเลยนะครับแต่ตัวละครที่ไม่ปรากฏอ่ะแต่กลับมีเครดิตออกมาก็เลยคิดว่าต้องถ่ายไปแล้วล่ะแต่ก็สุดท้ายตัดออกไปนะครับผมก็เลยเป็นจุดที่น่าสนใจมากๆอีกจุดหนึ่งนอกจากนี้เองนะครับผมก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงเนื้อเรื่องเนี่ยหลายๆจุดเลยนะครับหลังจากที่ฟังบทสัมภาษณ์กันมาคิดว่าแผนของกอเนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปด้วยเหมือนกันเช่นฉากที่ลักพาตัวเด็กอย่างเงี้ยอาจจะเพิ่มขึ้นมาทีหลังเพราะว่าอุ้ยไทก้าคิดได้ว่าเฮ้ยถ้าแบบให้เด็กๆได้พลังมาเนี่ยมันคงจะเท่แน่เลยเขาบอกว่าเขาอยากทดลองอะไรใหม่ๆหลายๆอย่างก็เลยมีการถ่ายทำอะไรไปหลายแบบหลายเวอร์ชันหลายจุดมากๆเลยนะแต่สุดท้ายมันก็ตัดออกไปไม่ได้ใช้นะครับผมใช้แค่บางจุดเท่านั้นแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เป็นเหมือนเครื่องยืนยันได้ว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเยอะมากๆเลยอ่ะก็คือตอนแรกรัสเซลโครที่มารับบทเป็นซุสเองเนี่ยจะรับบทเป็นซาตานด้วยซ้ำไปนะครับคือมันแบบเปลี่ยนกันเยอะมากๆจริงๆอ่ะก็เลยทำให้หนังเรื่องนี้เนี่ยมันเลยแบบดูไม่ประติดประต่อดูเร่ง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 เป็นจบเป็นฉากเป็นฉากเป็นฉากเอาจบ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 เรื่องแล้วอะไรแบบนี้หรือเปล่านะก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับแล้วนอกจากนี้เองเนี่ยก็ยังมีฉากที่ถูกตัดออกไปอีกหลายจุดเลยนะครับผมที่มันยังไม่ได้แบบถูกเปิดเผยออกมาทั้งหมดนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพอมีคนไปถามตัวของผู้กำกับอย่างไทก้าว่าจะมีการแบบปล่อยฉากที่ถูกตัดออกไปไหมมีการจะปล่อยแบบเวอร์ชั่นที่แบบว่าเป็นเวอร์ชั่นอีกเวอร์ชันหนึ่งออกมาไหมเนี่ยเวอร์ชันที่ใส่ทุกอย่างมาเต็มๆเลยยาวๆก็ได้เลยอารมณ์แบบ Justice League Snyder Cut เลยอันนี้ก็เป็นเหมือนไทก้าไวติตี้ cut ออกมาเลยไทก้าก็บอกว่าไม่มีนะครับผมไม่มีแบบนั้นแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเวอร์ชัน final ของ Thor Love and Thunder ก็คือเวอร์ชันที่เราได้ดูในโรงมาแล้วล่ะอาจจะเป็นที่น่าเสียดายที่แบบว่ามีหลายๆฉากที่ถูกตัดออกไปนะครับแต่โดยรวมสำหรับตัวผมเองนะคนอื่นยังไงไม่รู้แต่สำหรับตัวของผมอะผมก็ยัง enjoy หนังเรื่องนี้มากๆอยู่ดีแล้วก็มองมันว่าเป็นการลองทำหนังฮีโร่ในรูปแบบใหม่ที่เน้นความตลกแบบจัดเต็มไปเลยอะไรแบบนี้ซะมากกว่านะครับไม่ได้เน้นไปมองในแง่ลบว่าอู้ฉากต่อสู้น้อยเนื้อเรื่องดูเร่งรัดคือข้อเสียมันก็มีนั่นแหละแต่โดยรวมอะผมรู้สึกว่าผมสนุกไปกับมันได้แล้วผมก็ไม่ได้เห็นอคติอะไรในตอนดูอะคือตอนดูเราขำอย่างเดียวเลยครับผมไม่ได้เน้นอะไรที่จะเป็นฉากต่อสู้เท่าไหร่คือทำใจตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าแบบหนังเรื่องนี้แม่งต้องออกมากาวต้องออกมาฮาแน่ๆเลยเพราะฉะนั้นเองก็ตามที่ออกมานั่นแหละนะครับผมและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่เราได้นำมาเสนอให้กับท่านผู้ชมฟังในวันนี้หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับวันนี้ลาละครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ